ได้ขึ้นไปแล้วล่ะ
อืม เข้าไปแล้วครับ
มาน้ำเจ้าเมียมีหัวที่แล้วงาน
โอ้ผมก็ ผมก็ว่าอยู่ จำคุณคุณนาอาจารย์ได้ว่าทักเคยเห็นอยู่ไสแต่ <laughs> ปีกายปีก้อนนี่เนาะกันยังปีกายเนี่ยเนาะตอนแรงๆเนาะอาจารย์
ไปแรงๆ เคยมาก็เลยมา
ธรรมชาติ ปีหนึ่งเพิ่นองค์หนึ่งเพิ่นจำ อยู่ข้างบนเพิ่นตอกไม้ขึ้น <laughs> ไม้นั่น
โอ้ลิงมันมาหลายก็เลยเอาไม้ที่เป็นตีออกแล้วมันผุแน่อย่ามันหักลงมา มันเที่ยวมา
โอ้มามาหลายดีอยู่บ่คนของ ตอนที่แต่
มันก็มาเมื่อเช้านี่ก็มาอยู่
แต่ก่อนนี่อยู่นี่พาจีวงจีวรถ้าบักตัวเดือมันตายแล้วหรอวะ
มันก็มีตัวดื้อตัวน้อยๆบาง
เอาขึ้นไปเด้ พาจีวรเฮานี่พุ่นพาดต้องต้นไม้ใหญ่พุ่นเด้ เอาไปเล่น
บ่ใครอันนั้นหรอก
แล้วชุดนี้แสงนี่แล้ว
บางแรงๆมันมาขอกินน้ำได้เอาน้ำเทไว้มือละ
อืมครับไม่
มันมีน้ำ
โอ้สวยครับสวยอยากจะเข้าถ้ำแต่ไม่มีไฟอุ้ยวันหลังจะมาใหม่ ผมว่าอยู่นี่สองสามปียังไม่กล้าเข้าไปลึกเลยอาจารย์ นี่คือปล่องเข้าถ้ำครับลงไป เรียกว่าถ้ำน้ำ อ๋อนี่ทะลุออกนู่น วันนี้ไม่มีไฟ นะครับ ไฟไม่มี ก็เลยต้อง <laughs> อดทนก่อน อ่ะจะเตี้ย
บอกก่อนกับเทียนน้ำตาลไม่ให้
นึก ได้ครับผมได้ ขอโอกาสครูบาอาจารย์นะเออถ้ามานี้ โอ้ไม่มีนะครับโอเค ไฟไม่มีคงไม่ได้เข้า โอเคครับ แหมไม้พวกนี้น่าทำบอนไซ เกี่ยวกับพวกบอนไซผมก็ทำนะครับ คือถังน้ำ เด็ดน้ำมาจากถ้ำน้ำในถ้ำลึกๆไปเหลือนะครับ